ครับกราบสวัสดีครับมิตรตัวเดียนแฟนที่คือฮอดครับผมพ่อใหญ่หนอมหรือว่าใหญ่หนอมบ่าวถนอมปากแปรเด้ล่ะ มาพ่อพี่พ่อน้องคือเก่านะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมา เฮียนหูรู้จักกับ เกี่ยวกับการเสี่ยงไพ่ ยิปซีนะครับผม ไพ่ยิปซีคือไพ่ทั่วไปนี่แหละครับผมนะฮะ มาเสี่ยงทายนะครับผู้มักเสี่ยงบ่มันโชคมันลาภได้นะครับเสี่ยงดวงนี่แหละสิไปหันไปนี่นะครับ มีธุระปาปังสิไปปลอดภัยบ่นะฮะบ่มีเวลาสิไปเบิ่งหมอเบิ่งดวงเบิ่งดาวนะฮะสามารถถอดไพ่เจ้าของเองให้เจ้าของเบิ่งเองได้นะครับก็เป็นข้อคิดเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ นำพาพี่น้องนะไปชมกันนะครับเรียนรู้กันนะฮะ ครับมา ทำความรู้จักกับหน้าไพ่ก่อนนะครับเบื้องต้นเนาะอืม ขันคิงนะครับคิงหรือว่าเคนี่ล่ะนะ ไพ่นี่สิถอดออกมานี่สิเป็นตัวแทนของคนนะฮะ เริ่มจากใบแรกเนาะครับจังนี้ครับ เคผู้แดงนะฮะ นี่คือเปรียบคนผู้ชาย นะฮะสูงอายุมีผู้ใหญ่จากวัยกลางคนขึ้นไปหาคนสูงอายุนะฮะ เป็นผู้ชายผิวขาวนะฮะผิวขาวท่วมหุ่นอาเซียมันต่อนะครับ นี่คือ คิงข้าวหลามตัดนี่ก็คือ เป็นตัวแทนของผู้ชายคือกันนะครับผู้ชายจากวัยกลางคนไปหาคนแก่คนแก่คนเฒ่านี่ก็เปรียบได้ครับเปรียบตีความหมายได้ นะฮะ นี่คือเคข้าวหลามตัดนะครับ หน้าตาออกคมเพิ่นนี่หน้าตาคมนะรูปหล่อคนขาวนะฮะ แต่ว่า แต่เป็น คิงผู้ดำนะครับอันนี้คือเป็นตัวแทนของคนผู้ชายผิวแทนผิวคล้ำ นะฮะ สิมีอยู่จักน้อยจังสินะกลางคนขึ้นไปหามีอายุเอ่อห้าสิบหกสิบได้เจ็ดสิบท้ายได้นะครับเป็นตัวแทนของคนลักษณะนั้นบ่งบอกนะครับคนออก อ้วนๆหุ่นอาเซียนะฮะอืม อันนี้คนผิวเข้มครับหน้าตาคมคล้ายๆแขกนะครับนี่คือเป็นตัวแทนนะครับสำหรับเคดอกจิกแก่คิงดอกจิกนี่นะนี่คือเป็นตัวแทน ท้ายออกมาแต่ละอันนี่สิ หยิบอันใดออกมาก็คือเปรียบเทียบใส่ผู้นั้นนะครับสิท้ายเกี่ยวกับไผ สิท้ายเกี่ยวกับนายจ้างลูกจ้างครับเพื่อนบริวารร่วมงานต่างๆนะครับจะถอดพวกนี้ออกมาก็เกี่ยวกับตัวแทนของคนนะฮะ ส่วนใบต่อไปนะครับนี่เป็นเอ่อเจบัดครับ แต่เจข้าวหลามตัดนะครับ เจข้าวหลามตัด จังสิกับเปรียบเป็นผู้ชาย ทายได้ตั้งแต่สิบกว่าปีพุ่นละขึ้นมาหาหนุ่มวัยกลางคน นะฮะส่วนตัวเจนี่นะครับจังเจข้าวหลามตัดนี่ก็เป็นผู้ชาย ขาวท้วมนะฮะขาวท้วมหุ่นอวบๆจักหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นผู้ชายขาวหน้าตาคมนะฮะ นี่จากวัยรุ่นขึ้นมาฮะกลางคนนะครับอาศัยใบตัวนี้เป็นตัวแทนได้นะตัวแทนของคน นี่ก็เป็นผู้ชายหน้าตาคมนะครับ อกท้วมๆนิดๆนะฮะ เออผิวเข้มนะฮะหน้าตาคมผิวเข้มคนสองสีคนผิวแทนนั่นแหละผิวผิวแทนเนาะนี่คือเจโพธิ์ดำนะครับ ส่วนเจดอกจิกนี่ก็คือคนผิวเข้มเหมือนกันครับหุ่นเลี้ยวนะครับเบื้องตามลักษณะอันรูปใบหน้าของเนื้อหน้าไพ่นี่ละบอกเป็นลักษณะนี่คือตัวแทนของคน นะฮะ ทีนี้ตัวแทนของฝ่ายยิ่งบาดนี่ครับของสุภาพสตรีจะท้ายถอดไพ่ถามหาเกี่ยวกับสุภาพสตรี นะครับคือตัวนี้นะฮะอืมคือตัวนี้ นะฮะ คือลักษณะนี้คือคิ้วโพแดงนะเป็นผู้ยิ่ง นะฮะเป็นผู้ยิ่งขาวนะครับหุ่นดีหน้าตาดีนะครับผู้ยิ่งผิวขาว จากวัยกลางคนหรือสิวัยรุ่นวัยยังก็ได้ใส่ใส่แทนกันได้นะครับผมเป็นผู้ยิ่งขาวบ่ถึงกับอ้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้ยิ่งขาวผิวขาวคือกันครับผมเป็นตัวแทนออกมาถอดออกมาเกี่ยวกับผู้ยิ่งผิวขาว อาจจะถูกท่วมนิดๆนะครับสำหรับคิ้วข้าวหลามตัด อันนี้เป็นผู้ยิ่งผิวดำครับผิวดำนะฮะหน้าตาดีนะครับผิวแทนว่าง่ายๆนะครับสำหรับคิ้วโพดำดอกจิกนี่คือกันครับดอกจิกก็เป็นผู้ยิ่งผิวเข้มผิวแทนนะครับบ่ถึงกับดำนะครับผมหรือสิใจผู้ยิ่งดำเลยก็ได้แล้วก็เป็นผู้ยิ่งผิวแทนก็ได้นะฮะเออสองสีนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับอาจจะคนแบบว่ารูปลักษณ์หน้าตาดีคือกันนะฮะอาจจะท่วมๆนิดๆนะท่วมก็วังหันนิดนึงนะฮะท่วมก็คิ้วโพดำนิดนึงนะครับสำหรับคิ้วดอกจิกเนาะนี่คือเป็นตัวแทนของแม่ยิ่งนะครับผู้ยิ่งเฮ้านะครับ สำหรับตัวแทนของลาภยศบาทนี่ ลาภยศเงินทองอืมหน้าตาคนสรรเสริญเยินย่อนะคนคนมีดวงมีบารมีคือเลขสิบนะฮะ ตัวใดก็ได้ครับสิสิบแดงข้าวหลามตัดแดงโพแดงแดงโพดำแดงดอกจิกนะครับก็คือว่าถอดถอดใบนี้มากก็คือว่า ลาภผู้นั้นลาภยศเงินทองดีก็ถามเกี่ยวกับผู้ใดเพื่อนพ้องถอดให้เพื่อนให้พ้องแต่เกี่ยวกับเพื่อนกับพ้องกับเพื่อนพ้องก็ต้องมีเงินมีทอง หรือตัวเขาเองนะครับสิถามเกี่ยวกับไผตัวนี้นะครับสี่ใบนี่ นะฮะ เกี่ยวกับลาภยศเงินทอง เกี่ยวกับความรักความมักความจริงใจบ้านี้ครับนี่นะครับเอ็ดนะฮะเอ็ดโพแดงเอ็ดข้าวหลามตัดเอ็ดดอกจิกเอ็ดอันใบโพดำนี่ก็สร้างนะฮะ อันนี้ก็คือ เกี่ยวกับความหักความมักเขาจะถอดเกี่ยวกับผู้สาวถอดเกี่ยวกับพี่กับน้องว่ามีความจริงใจซ้ำใดนะฮะ คันไพ่ออกมาตัวนี้ การแสดงว่าเขามีความจริงใจ นะฮะ เออ ส่วนเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดนี่คือหมายเลขตัวนี้คือเลขเดินทางบ้านี่ครับเลขเจ็ดนี่คือเลขเดินทางนะฮะ เลขเจ็ดออกมานะครับจะเป็นเจ็ด ข้าวหลามตัดนะฮะ เจ็ดโพแดงอืมเจ็ดดอกจิกนะฮะเจ็ดโพดำ เกี่ยวกับการเดินทางมัดครับคุณต้องได้เดินทางครับบ่ใต้กับเหนือนะครับมีทางมีทางต้องไปมีแนวต้องไปมีเหตุต้องไป นี่คือเกี่ยวกับใบไผ่นะครับออกมานะครับนี่พี่น้องมาทำความรู้จักกับหน้าไพ่ซะก่อนนะครับส่วนเลขเก้านะครับเลขเก้าเลขแปดเออเลขแปดเนาะ ส่วนเลขแปดนี่ก็คือเป็นเลขที่ ผ้าห่อนผ้าลำบากแล้วห่อนใจลำบากใจ ถ้าจับได้เลขนี้ออกมานี่มันสี สีดำสีขาวก็สร้างดอกจิกโพดำหรือว่าจะเป็นขอล้ำตัดโพแดงก็สร้างก็จับได้แปดออกมานี่คือ เป็นคนที่ ร้อนล้นนะครับห่อนอกห่อนใจ ร้อนรุ่มทุกอย่างนะครับเป็นคนที่ วิตกกังวลทุกแนวครับมีงานมีการเหตุเหตุในกระสังคนผู้นั้นเป็นคนที่ขี่วิตกขี่กังวลขี่ตกใจนะครับผมสับสน นี่คือเลขแปดถ้าจับออกมาขัดเจียกับโตเฮ้าหรือสิโตมูก็สร้างขัดจับออกมาได้ใบนี้นี่คือว่าบ่ดีนะครับเป็นคนที่ร้อนล้นนะครับผมจิตใจบ่นิ่งนะฮะฮ้อนเป็นฟืนเป็นไฟบอกง่ายๆนะภาษาไพ่บอกส่วนเลขเก้านะครับ เลขเก้ากันภาษา คนไทยเฮ้านั่นกันเก้าเก้าหน้าเก้าหลังนะครับสูตรคนโบราณเฮ้านั่นดีเด้ นะฮะ เฮ็ดหยังต้องมีเก้าลงท้ายด้วยเก้าต้องสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันต้องต่อยอดให้มันได้เก้าบาทอยู่นะฮะเฮ็ดนั้นก็สร้างตกลงด้วยเก้าดี แต่ว่าเก้าในหน้าไพ่ตาม ยายน้อมนี่พ่อเรียนรู้มานะครับตามครูบาอาจารย์ที่บอกมาเป็นเลขหน้าไพ่นี่เป็นเลขที่บ่ดีคือเลขเก้านะฮะ เลขเก้านี่คือเลขเหตุต้องเกิดนะครับเปรียบเทียบใช้กันครับเก้ากับแปดนะพี่น้องสิบ่ได้สับสน เลขแปดนี่ ร้อนล้นครับบ่ทันมีเหตุแต่กังวลไปก่อนนี่จับใบดีขึ้นมากันได้ใบเลขแปดนี่ครับตกใจนะฮะมีเหตุกลุ่มอกกลุ่มใจครับวิตกกังวลไปก่อนเนี่ยครับผู้นั้นจะเป็นคนที่ วิตกกังวลง่ายวิตกจริตว่าง่ายส่วนเลขเก้านี่เหตุเกิดแล้วนี่ครับ จะเกิดหน่อยเกิดหลายหน่อยคือจับได้เลขเก้านี่คือเหตุมาแล้วล่ะนี่นี่นี่หนาของไผ่สิบอกลังสั้นนะครับ ส่วนสิเปะหรือว่าเปะเบิ่งไปแล้วพี่น้องก็อย่าวิตกกังวลหลายนะฮะ ก็ต้องเบิ่ง ฟังหูไว้หูเบิ่งแล้วก็เป็นข้อคิดไปหันไปนี่เฮาก็สิได้ควรระมัดระวังไว้นะครับ ก็คล้ายๆกับเฮาฝันนะฮะฝันบ่ดีก็บ่กล้าไปซะเลยก็บ่แม่นนะครับฝันว่าบ่ดีก็บ่กล้าออกบ้านมันก็บ่แม่นนำกันวิตกเกินไปสิทำมาหากินบ่ได้ นะฮะ ฉะนั้นแล้วก็ เบิ่งแล้วก็เป็นข้อคิดนะครับ ในเมื่อเป็นข้อคิดแล้วเฮาไปหันไปนี่เฮาเดินทางเฮาก็ระมัดระวังไว้เออฝันบ่ดีไปถอดไพ่บ่งามมื้อนี่ถอดไพ่ออกมาบ่ work ก็เฮ็ดให้เขา มีข้อคิดมีข้อควรระวังขึ้นเออก็ดีไปอีกแบบนึง อ่าก็คือเขาขี่รถห้างอะล่ะเฮาก็บ่กล้าแล่นเร็วเพราะว่ารถมันบ่สมบูรณ์ยางก็บ่ดีอาลูกปืนก็บ่ดีเอาไปมากับปลอดภัยกว่ารถสมบูรณ์ก็มีเพราะว่าเฮาได้ระวังคือเฮาฮู้แล้วเป็นจังซั่น เอาขั้นตอนต่อไปสิสอนวิธีสับไพ่ให้พี่น้องแฟนๆได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ไพ่นี่เฮาได้มากขอให้เป็นไพ่ใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นไพ่เก่าก็สร้าง อันครูบาอาจารย์เพิ่นถือผ้าว่า อย่าเอาไปเล่นการพนัน นะครับการไพ่ไว้แต่เบื้องดวงเบื้องดาวนะฮะถามเกี่ยวกับดวง อย่าเอาไปเล่นการพนันเอาไว้แต่ใส่เฉพาะงานโดยตรงนะครับ นี่คือไพ่ที่คัดแยกออกแล้วครับมีสามสิบสองใบ นะฮะ สามสิบสองใบ ครับพี่น้องอยากถอดดวงถอดดาวตื่นขึ้นมาสิไปหันไปหนีมีธุระปะปังจำเป็นจะต้องไปแต่ว่า คือบ่สำบายใจแต่นอ อืมคันผู้เป็นคนชีวิตตกเกินไปได้ถอดไพ่เบิ้งซะก่อนเฮาสิได้ขอควรระวัง คันเบิ้งเราหนักใจก็เก่าคิดมากก็เก่าบ่ต้องเบิ้งพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิเป็นวิตกกังวลเลยเห็นหยังบ่กล้าเฮ็ดจักแนว แล้วสิกลัวไปหมดทุกสิ่งคือพ่อใหญ่มนต์สิทธิ์ร้องเพลงนี่ครับบ่มีแนวดีจักแนวย่านไปเบิดกลัวไปเบิดจังซี่ก็บ่ไหวนะฮะก็ต้องเป็นข้อคิดคือกัน นะสามสิบสองใบครับ นะถอดออกมาแล้วครับเลขสองถึงเลขสี่นะครับสองแต้มถึงสี่แต้ม ใส่บ่ได้ครับเออถึงหกแต้มขออภัย นะฮะใส่ได้คือเจ็ดแต้มขึ้นไปนะฮะเจ็ดแต้มฮะพุละฮอด คิงฮอดเอ็ดพุละนะฮะ คือนับแต้มเบิ่งแต้มได้นะฮะ คัดแยกไว้โลดนะครับสองถึงหกเขาแยกออกไปเลยบ่ต้องเอามาร่วมกันนะครับเวลาสิเบิ่งหาลังเทื่อคือถอดฟ้าวๆมันสิปนกันนะฮะ ก็คือสับตามอายุครับพี่น้องจับขึ้นมาอธิษฐานเอานึกถึงสิไปหันไปนี่ก็นึกถึงจังน้อยนึกมองสิไปหนทางสิไปนั่นแหละไปไหนปลอดภัยบ่สวาสั้นอืม บาดที่นี่ก็ สับเจ้าล่ะตามดวง คันเปรียบเทียบคนอายุหลายเติบไปหาสิบเตินคือยังพอยี่หนอมเนี่ยบ่นับบ่ตามอายุแล้วมันสิหลงมันหลายโพดไหม เอาจัก เก้าเทือสามครั้งเนาะเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้านี่ อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้านี่ครับผมกระซ้ำนะโมสามจบนั่นละพุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละฮะว่ากันไป สิถามเกี่ยวกับหยังบาดนี่ครับขี่ออกมาจังสี่แหละครับถามเกี่ยวกับหยังนะฮะ เอา ถามเกี่ยวกับหยังเอาสมมติมือนี้ โอ้ยสิเมื่อบ้านเนาะเว้ยสิกลับบ้านอีสานบ้านเฮาดอกปลอดภัยบ่เนาะ สมมติเนาะ เอา สับ เก้าเทือสามเทือสามรอบเนาะ ก็ถอดออกมาสามใบครับถอดออกมาสามใบ สิได้บ่งบอกว่าอันใดดีอันใดบ่ดีนะครับอืมถอดออกมา หนึ่ง สอง สามนี่ครับถอดออกมาสามใบเดี๋ยวสิเดี๋ยวอธิบายพี่น้องเข้าใจบัดพลิกขึ้นมาเบิ่งบาดครับสิมีหยังแน่บาดครับ อันนี้ปลอดภัยครับ ยายหนอมเดินทางเมื่อบ้านปลอดภัยไปกับเพื่อนรอบข้างอยู่บ้านเฮาก็ต้อนรับดีสิไปเอาหนี้เอาสินหรือสิไปยามพี่ยามน้องโอ้บ่อึดของต้อนของฝาก พี่น้องผู้สิไปหานี่ก็ ลาภยศเงินทองฐานะก็ดีนี่เลขสิบนี่คือเลขแต้มเต็มเลยวันเถาะครับคนมีอาจจะกินคนมีอยู่มีกินมันเฮาไปเพิงไปพาอาศัย เขาก็จริงใจนำ นี่คือสามใบนี่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะครับเปรียบเทียบนะครับสามใบนี่เนาะอืม เป็นจังซั่น นี่คือเป็นผู้ใหญ่ของเฮานะครับใหญ่กว่าบ่าวหนอมไปอีกนะฮะเออที่นับถือ อันนี้ ลาภยศเงินทองบารมีเพิ่นนี่ครับสิบเต็มเฮาสิเดินทางไปหา ซะผู้นี้อาจสิเป็นเอื้อยเป็นอ้ายเป็นแฟนเพิ่นอิหยังก็คิดไปล่ะครับก็สิเปรียบเป็นสีผิวก็เป็นผิวคนผิวแทนก็ว่ากันไปหรือสิผิวขาวก็บ่ผิดนะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายผู้นี้ดีทั้งคู่เฮาสิไปหานี่นี่ครับเดินทางกับปลอดภัย นะครับนี่เอามาสามใบซ้ำนี่ก็เพราะข่าวๆอุ่นใจขึ้นมาไปบัดนี้ครับผมคันมันเมื่อบ่งาม คันบ่ค้างใจก็อยากตัวเจ้าของก็จับสามเทื่อก็จับเอาจนดีก็ได้ครับแต่ว่าต้องระวังเด้อนะในการเดินทางก็ได้บ่ว่าจับไผได้ดีแล้วก็สิไปอีหลุยฉุยแฉบ่ได้เด้ เออแต่ซุมื้อนี้มือเคอร์ฟิวแม่นบ่ล่ะ พี่น้องสิไป เอ่อ เกี่ยวกับ เลยเวลาสี่ทุ่มเนี่ยเอากูจับไพ่ออกมาไปฉลุยมาฉลุยนี่ไปอยู่ฮอดสี่ทุ่มนี่ไปเจอด้านเจ้าก็บ่เหลือคือกัน <laughs> ถูกจับคือกัน นะฮะ อ้าว สมมุติว่าบัดนี้ ตื่นขึ้นมานะครับ เพื่อนร่วมงานผู้หนึ่ง มาตีสนิทกับยายหนอม มาทำความรู้จัก อืม สิดีบ่นอ ลองเบิ่ง คือจังมาสนิทมาเป็นตาตกใจเถอะนอเขาจริงใจซ้ำใดก็จับถอดออกมานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะครับอืมครบแล้วอืม ครบแล้วก็ดึงออกมาสามใบนะครับดึงออกมาสามใบ สิเป็นยังไงนะครับ จับขึ้นมาบ้านี่ หมอนี่บ่มีความจริงใจปานใดนะครับครบได้ครึ่งหนึ่ง นะฮะ ระวังตัวเฮากับตัวเขาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็สร้างนะครับผม ถึงจะเป็นรุ่นน้อยกลัวมันออกโตเคโตคิงมานี่ก็ถือว่าเป็นหมู่เพราะว่าเฮานึกถึงหน้าหมู่ผู้นั้นแล้วสิจับเกี่ยวกับหมู่ผู้นั้น นะฮะ เลขแปดนี่คือเลขบ่ดีล่ะครับผมอาจจะมีเรื่องมีเล่ากันแต่ว่าบ่ทันเกิดนะครับบ่คือเลขเก้าเลขเก้านี่คือเลขเกิดแล้วอันนี้กำลังสิเกิดเฮ็ดให้ฮ้อนเนื้อฮ้อนใจ นะมีปัญหาสับสนหลายแนวสามใบนี่ครับผม นะฮะ บ่ดี ครับคบไว้กลางๆ กับบนว่าแนะนำเสียไปต้มไปตัวเขานะฮะคบไว้กลางๆในการคอยคิด แต่ว่าเขาก็จะเสือคักเรื่องไพ่ก็ได้นะครับผม เขาก็เป็นข้อคิดไว้นะครับเขาไปเสือไพ่หลายเขาสิเฮ็ดหยังบ่ได้ทำมาหากินบ่ได้เป็นจังซั่นนะฮะ ถ้าสมมติว่า มีใบนี้บาดเลขสิบเข้ามานี่กับหมู่ผู้นี้นี่ครับสุดยอดเลยครับ ครบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมอนี่ เนื้อไพ่ออกมาจังซั่น นะครับเฮาก็ เออคบไป นะครับ แต่ว่ากระบวนว่าทุ่มเทเบิดใจคือกันได้ครับผมลางเทือไพ่มันก็มีผิดเพี้ยนได้แต่ว่าเป็นข้อคิดกับซ้ำปรึกษานั่นล่ะอืม ปรึกษาอยู่ขันเป็นเป็นตาเฮ็ดกับจังเฮ็ดบ่เป็นตาเฮ็ดกับบ่เป็นตาเฮ็ดคือจังซั่นจับไพ่คือกันนะครับบ่ว่าไพ่จับออกมาดีตลอดเป็นอาจารย์ดีตลอด เออ แต่ว่าก็ไปทุ่มเททุ่มใจมันก็บ่แม่นครับทุกอย่างมันก็อยู่กับตัวเฮาคือการตัดสินใจแต่ว่าจับเพื่อ เป็นข้อคิดเป็นความสบายใจเฮาก่อนสิไปหันไปนี่ไปหาหมู่หาพวก นะฮะเป็นจังซั่นนะครับคือคือถอดไพ่ให้พี่น้องได้ฮู้กันนะครับอืม ถ้ามันออกแปดกับเก้ามันสิจับยังกระซังครับผมคันมีแปดกับเก้าออกมาแจมเท่านั้นละพี่น้องนะครับ ถือว่าบ่ดี นะครับคันมีแปดมีเก้าออกมาแจม นะครับอืม บาดที่นี่ยายน้อมที่ถามเกี่ยวกับเอา โรคโควิดเดี๋ยวนี้มันก็สิกลางเดือนปลายเดือนพฤษภาเข้ามาแล้วนะครับเบิดเดือนนี้มันสิช่วงสิเศร้าสิดีขึ้นบ่ทำมาหากินได้ราบรื่นบ่เอา ได้งานในการเฮ็ดบ่จังซี่ล่ะ ก็สับเบิ่งครับสับไปโลดหรือพี่น้องสิว่าเอาเก้าเทื่อสามครั้งสามรอบก็สร้างสิสับจะได้ก็สั่งอธิษฐานในใจโลดเอาพอสมควรเอาพอไฟแตกหั่นล่ะเออ สับแล้วปุ๊บ ง่ายๆเป็นจะได้บอกโควิดนี่ มันวิดหรือยังสิ้นเดือนนี่พฤษภานี่สามใบครับผม วิดบ่ สามใบ ง่ายๆนะฮะ สิขี่ใบได้ออกมาก็ได้ครับแล้วแต่เฮามือเฮาคือเก่า นี่ออกมา บอกโควิดหนีนี่จากเฮาแล้วครับเดือนนี้ อ่าสิ้นเดือนนี่ครับผม นี่ มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทั้งสองเท่านี่เบิ่งแย่งอยู่นี่ครับผม ดูแลอยู่บ่ว่าแต่ประเทศใดก็สิมีผู้นำมีผู้เบิ่งแย่งมีผู้อัน เอ่อผู้แทนของประเทศอยู่ครับดูแลพี่น้องประชาชนอยู่ บักโควิดไกลจากครับเลขเจ็ดครับสิ้นเดือนนี้ครับผมเริ่มซาเริ่มเศร้ากะว่อนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะว่าเขามีแบกดีอยู่นะมีผู้ดูแลดีอยู่ครับ ผู้นำของประเทศชาติได้สิก็ว่ากันไป นะฮะ คือสรุปง่ายๆเหตุงานเหตุการณ์ ราบรื่น นะครับอืม คือเริ่มต้นเดือนหน้านะครับผม มันไปอีหลีบ่เอาอีกเท่านึงก็ได้อ่ะบ่คักเอามันไปอีหลีบ่บาดนี้ข่อยสิได้เฮ็ดงานปกติบ่สมมุติเนาะ นี่คือวิธีถามไผบ่ต้องถามผู้อื่นบ่ต้องถามเจ้านายลางเทื่อมันก็บ่แน่นอนถามไผให้เจ้าของสบายใจซื่อๆนี่ล่ะเออ หาได้พอได้ตัวเจ้าของเล่นหาลางเทื่อว่านะครับมันก็มีความความเป็นจริงแน่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางคือเขาว่า <laughs> เอา สิได้งอไปเฮ็ดงานบ่สิ้นเดือนสมมุติจะถามเกี่ยวกับงานเจ้าของครับมันสิเกี่ยวกับโควิดหรือบ่โควิดก็สร้างข่อยสิได้เฮ็ดงานงอไปเฮ็ดงานหม่องเก่าบ่ก็น่าถอดบังกันอ่ะสามใบสิได้ไปบ่ครับสิมีแนวฮ้อนต่อบ่ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานสมมุติเนาะ สมมุติว่ายีหนอมสมมุติว่าเจ้าของนี่ล่ะสิได้งอไปเฮ็ดงานหม่องเก่าบ่เนาะหม่องนี่พักมา สองสาม เดือนแล้วนี่ครับจับขึ้นมาสามใบ นะฮะ ได้กลับไปครับเดินออกมางามคือเก่าได้กลับไปเลขเจ็ดได้งอไปครับเลขสิบเป็นลาภยศเงินทองเจ้านายนี่ ดีคือเก่า เป็นจังซั่น อืม นี่คือการถอดไพ่เสี่ยงไพ่นะครับอืม พี่น้องก็สิ พอเข้าใจเนาะตั้งแต่ตอนต้นมา คือทุกอย่างมีตัวแทนของเบอร์ไพ่หมายเลขไพ่เบิดหน้าไพ่ไปยังไงครับเลขเจ็ดเลขเดินทางอันนี้เลขลาภยศเงินทองอันนี้เลขผู้แทน ตัวแทนของคนหลักคนใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเกิดเข้ามาสิมันจะถามว่าเขามีความจริงใจบ่นี่ในไพ่นี่ก็สมมติว่าถามว่ามีความจริงใจบ่พ่อใหญ่นี่ นะฮะการออกมาสิพ่อใหญ่นี่มีความจริงใจครับนี่เออเบิกเงินล่วงหน้าก็ได้เออไปหาเราก็บ่ถือตนถือตัวนะฮะไปใส่กันเราหักเรามักเราสิบอกก้าวตลอดเออส่วนไปน้ำพร้อมไปเล่นน้ำพร้อมมาบางสันทั้งสี่นี่คือเป็นคนที่คบได้บ่ว่าสายงานหรือบ่ว่าสายพี่สายน้องนะครับสายเพื่อนสายพ้องนะขึ้นเข้าไพ่ออกมาลักษณะนี้งาม นะฮะพัน นอกจากว่าแปดกับเก้าออกมาแจมคันแปดกับเก้าออกมาสองตัวเนี่ยก็สิลำบากนะครับ เอาพี่น้องคือสิพอเข้าใจเนาะอืม จะได้ทักมาติงมาหาบ่าวหนอมก็ได้ นะครับอืม สิได้ฮู้กันว่าการถอดไพ่เสี่ยงไพ่จังไดนะฮะ ยี่หนอมก็ถอดให้หมู่ให้พวกหลายหม่องอยู่ดอกจังไดก็เอาฝากไว้กันแล้วกัน ครับผม การเสี่ยงไพ่นะครับพี่น้องก็สิคือสิบ่เข้าใจเนาะอืมสามสิบหกใบ นะฮะ กับเวลากับพอสมควรเอาคร่าวๆสักวันครับเดี๋ยวติดตามตอนสองก็จะออกไล่ๆกันนี่แหละครับเพราะว่าตอนสองนี่ผมสิ เอ่อเฮ็ดแบบวงเวียนครับกลางวงเป็นวงเวียนนะครับแบบถามแบบใจเย็นนะฮะ ถามแบบสามใบบางหันดึงสามใบสามใบนั่นคือถามแบบฮ้อนเรื่องฮ้อนนะครับอยากถามด่วนครับผมซับ น้ำมูสามเทือแล้วก็ถอดเลยนะครับคือซับแบบด่วนคันซับแบบบ่ด่วนครับมีเวลานั่งอยู่เฮือนนะครับนั่งอยู่ห้องไม้อากาศดีๆอารมณ์ดีๆครับถอดเลนนะฮะถอดให้เบิดทั้งสามสิบหกใบ นะเดี๋ยวตอนสองจะบอกครับตอนจะบอกตอนเดียวเพื่อสิยาวไปเอาหวังว่าเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับเอ่อการถอดไพ่เสี่ยงซิมซี่เสี่ยงดวงนะครับ หมู่พวกก็เคยมาถอดมาเบิ่งน้ำหาอย่างดอกนี่น้องก็บ่มีคาคู่คาค่ายอย่างดอกนะครับบอกกล่าวกันไปว่าเดือดร้อนโทรมาก็มีครับแต่ถอดทางโทรศัพท์ให้ก็มีอยู่ลางเทื่อก็ได้นะฮะก็ได้ถอดให้ว่าเป็นไดน้อมื้อนี้สิเป็นจริงที่พี่น้องใครพี่น้องป่วยเศร้าบ่หายบ่มาถามให้แหน่ว่า กันแน่น้องก็อธิษฐานถามมาคือกันนะครับกระบวนงมง่ายครับกระบวนว่าเสื้อซะจริงจังจริงใจจนเกินไปนะครับมันสิเป็นโรควิตกจริตเกินไปนะกังวลเกินไป นะฮะ เดี๋ยวติดตามคลิปสองครับผมนะฮะคลิปนี้พ่อสี พ่อพื้นฐานพี่น้องสีหูกันนะครับเอา การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองกันแล้วกันนะครับพี่น้องแฟนแฟนๆท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจากกันไปก่อนสำหรับคลิปนี้คลิปสองพอกันอีกคลิปนี้สวัสดีครับ